ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมให้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้ Toyota Vios ปี สองพันสี่ ครับ สวยๆใสปิ๊งตามนี้นะครับ ขายกันถูกๆที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คันนี้ยังสวยอยู่เลยครับ พร้อมขี่ใช้งานกันได้สบายๆ Vios ศูนย์สี่ รุ่นยอดนิยมครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ ความร้อนนิ่งไม่มีปัญหา เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น รถใช้น้อยครับ ไม่ค่อยได้ใช้ เกียร์ธรรมดา อึดทนเข้าไปอีกครับ ขับมันครับ ขับซิ่งสบาย ไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์ บอดี้เดิมบาง คันหน้าเดิมๆเลยนะครับ เครื่องสวยๆ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ